ปรบมือดังๆให้นักดนตรีผมหน่อยครับ ไม่ได้เจอกันเกือบ3 เดือนแล้ว บางคนก็หน้าเดิมครับบางคนก็หน้าใหม่ครับ ถ้าอีกเป็น4 เดือนไม่รู้จะได้เจอกันหรือเปล่าไม่รู้ มันมีเพลงหนึ่งที่ผมชื่นชอบอยู่เพลงหนึ่งนะครับจริงๆผมอยากร้องเพลงเร็วให้ฟังนะ เอาเป็นว่าเอาเพลงช้าสักเพลงแล้วกันเนาะ ฮะ โอเคไหม เพลงนี้เป็นเพลงของครูสลานะครับที่แต่งขึ้นมา เป็นเพลงของพี่สอนวิชัยนะ เพลงนี้ก็ได้เพลงนี้ก็ได้เอาขึ้นมาแล้วช่วยร้องหน่อย เอาเพลงนี้ก็ได้ นักดนตรีซ้อมมาคนละเพลง เดี๋ยวเอาเพลงที่ขึ้นซอเสียงเพลงนี้เพลงแรกเลย นะครับเพลงนี้ทุกคนอาจจะไม่เคยฟังแต่ร้องให้ฟัง สักท่อนสักท่อน ผมขออนุญาตร้องเพลงให้สาวๆหน้าเวทีนะครับ นาง หังว่าแล้วตัว คนที่จะมาเป็นผัว ทูลหัวนั้นไม่ใช่พี่ ก็แม่นและอยู่ดอกกูก็อยู่ อา นี้ หากอายนั้นเจ้าพี่ ส่วนไอ หากดังดวงตา โอ้ย หังว่าแล้วตัว ทางได้เป็นเมียเป็นผัว สลัวมือมันดังว่า น้องเจอคนใหม่ เลยเป็นคนใหม่บอกคืออาย หากอายได้เพียงคำลาสุดโศกา น้ำตาคลอ ย้ำเจ้าสิไปควงบ้าไป ก็บอกฟังเรื่องเก่าของเฮาแต่หลังบ่เห็นบ่พาสักหน่อยได้นอ โอ้โหชาสามสอยคือกี่พันดอกน้ำตาคลอ เจ้าให้อายสำนีบ่ นี่บ่ ว่าคนหากัน ไอ โชคดีเธอน้อง ให้ชื่นสุขดังใจปอง ประคองรักยืนยาว สุขกันอยู่น้อง คือกันอยู่น้องเด้อลาน้อง รักเขาบ่คู่ควรกัน หากว่าสว่าง ได้ผัดบ่เป็นคนที่หักกัน หักหลายสำได้กับว่าได้ ถ้าไม่ใช่เนื้อคู่กัน ชื่อเพลงนี้ว่า หากว่าแล้วตัว ถ้าเป็นภาษาภาคกลางก็จะแปลว่า ว่าแล้ว ยังไงก็ไม่ใช่คู่กันอยู่แล้ว
คุณสติในการรับการประกบ
หากว่า สว่าง เจ้า คงต้องไป ขอบคุณนะครับ